วัดอะไรก็ต้องมี
ครับผม
ครับเล่า moment ที่ได้ร่วมกิจกรรมวันนี้
โอ้ยวันนี้สนุกมากเป็นการร่วมกิจกรรมแบบเล่นเกมจริงๆนี่เป็นครั้งแรกเลยมาที่ผมออกอีเวนต์แล้วเล่นเกม เออสนุกขนาดนี้อ่ะแต่ว่าร่วมกับผู้โชคดีเยอะขนาดนี้แล้วก็เพื่อนร่วมการแข่งขันเยอะขนาดนี้ด้วยมีทั้งพี่ตั้มมีทั้งเอ่อพี่นนท์แล้วก็พี่ปิงปองเนี่ยเรายังพี่ปิงปองเนี่ยเราเคยเจอหลายงานแล้วแต่ว่าพี่นนท์พี่ตั้มเนี่ยเราไม่เคยเจอก็สนุกมากๆเลยครับผมก็ต้องขอบคุณทางเอสโคล่ามาก
พูดดนตรีเราจริงจังมากเลย
ผมเหรอผมอยากจริงจังนะแต่ผมว่าผมกลัว เพราะบางทีแบบมันมีคนเอาจริงกับผมไง ผมเชื่อตอนที่ผมบีบบนห้องอ่ะเสร็จเสร็จผมแน่
อ่า
คือเกมพวกเนี้ยโหทางผมเลย
อ่า
แต่พอแบบเฮ้ยเคยเวลาโมโหป่ะแล้วเจอคนโมโหกว่า
เรายอมเราต้องเบาเหรอยอม
เรา drop นะ เออแบบโอ้โหนะเว้ยอันนี้แบบขึ้นกว่าเราเฮ้ยใจเย็น วันเนี้ยเราอยากเล่นมากพอเจอคนไม่อยากเล่นกว่าโอเคก็ได้ให้ก็ได้
คนนั้นคือใครคะ
ให้สกาย ตอนฟังบีฟบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรแบบสนุกสนุกมันเอาจริงสุดเลย
อ่า
โอ้โหผู้โชคดีกระเด็นยังไม่รู้ตัวเลย
แต่เราน่าจะชินนะเพราะเขาเป็นคนพลังเยอะไง
ใช่เพราะว่าจริงๆนึกถึงตอนที่ไปเล่น ไอซ์สกีกันตอนที่แบบปีที่แล้ว คนที่เวลาเล่นไอซ์สกีอ่ะมันก็เล่นไม่เป็นเหมือนเราเวลาจะเบรกเราก็จะสอนว่าเออให้อย่างนี้นะหยุดขาปุ๊บ มันทิ้งไหล่ ไม่ใช่เบรกแบบวูบมันบอกเวลาจะเบรกยังไงก็ทิ้งไหล่ลงแล้วเอาตัวปัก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 แล้วก็หยุดบ้ามันอันตราย มันบ้าพลัง ได้อะ
แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือไม่น่าเชื่อว่าคุณภาคินจะตกรอบเร็ว
เออจริงๆต้องเป็นแชมป์นะ
เออเฮ้ย
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดตอนแรกผมได้ที่นั่งก่อนนะถ้า
อ่า
ถ้ามีคนถ่ายไว้ได้ที่นั่งเสร็จปุ๊บมีคนล้มเฮ้ยเราก็เป็นห่วงอ่ะเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าพอลุกขึ้นมาปุ๊บโอเค เอ้า เขามานั่งแล้ว
พระเอกอ่ะพระเอก
จบเลยเป็นพระเอกแล้วก็เริ่มแบบ
เออ
ก็ต้องแบบเป็นสุภาพบุรุษหน่อยแม่แม่สอนมา
เออ
ถ้าไม่มีกล้อง
ไอ้กล้องโอ้โห ไอ้เหยียบซ้ำก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้บ้าคุณเล่น
เออ
เราเป็นห่วงเขาล้มแรงปักเลย
แต่เราก็ฮอตนะพอเปิดปีมาก็คืองานแน่นเจอกันบ่อยมาก
สองครั้งเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าหลายไง
สองงานสองวันติด
อ๋อสองงานเองเอาสามวัน
เอองานของมัน
แหม
ติด
เรา
โอเคครับครับ
แต่ตารางงานคุณก็แน่นไงบอกมา
ก็แน่นแน่นอยู่ก็ให้มันขอให้มันแน่นไปตลอดเพราะช่วงนี้แม่แม่ชอบส่งมาเพราะว่า ปีนี้บอกว่าพฤษภมาพฤษภ
ส่งมาอ่า
เออพฤษภแล้วว่าเกิดพฤษภมาเขาบอกว่ามาไงปีนี้แม่เขาบอกว่าเออไปทำบุญเยอะนะปีนี้ดวงมา
แล้วได้ได้ได้ไปทำบุญไหมอ่ะ
ทำเยอะมากทำไป ไปห้าวัดสามวันติดห้าวัดก่อนช่วงปีใหม่เนี่ย
แสดงว่าเรามีความเชื่ออยู่
ไม่ได้ความเชื่อแต่เราอยากใช้เวลาครอบครัว คือวันหนึ่งอ่ะไปกับ เอ่อแม่กับป๊าอีกวันหนึ่งไปกับอาม่าแล้วก็ป๊าอีกวันหนึ่งไปกับแม่แล้วก็ป๊าอยากแบบเป็นเวลาให้ครบทุกคนแล้วก็เพื่อนด้วยหมาอีกอะไรเงี้ยคือพยายามปีใหม่เรากลับไปที่บ้านเพื่อจะเป็นเวลาของเราเนี่ยที่ช่วงทำงานไม่ได้มีให้ก็เป็นที่ของทุกคนก็ครบ
อย่างบางคนเขาบอกว่าเอออย่าง ปีนี้ดีแต่คนก็บอกว่ามันก็จะมีช่วงแบบ
เราฟังแค่ดีอย่างเดียวเราไม่
ต้องระวัง
อ่าแล้วอ๋ออะไรไม่ดีเรา
ฟังช่วง
อ๋อ
ก็ปล่อยผ่านไปเลยเนาะปล่อยผ่านไปเลย
ไม่ไปฟัง เราฟังสิ่งที่ดีสิเออ
เราก็เพื่อความสบายใจไง
แต่แบบมีไหมที่เขาเตือนว่าต้องระวังอะไรอย่างแม่มีเตือนไหม
เอาเราฟังสิ่งที่ดี เอาที่ผมเอ่อมีเตือนมีเตือนแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนเชื่อในการกระทำมากกว่าแต่ว่าถ้าทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
อืม
แต่เขาก็คือเป็นพิธีกรด้วยนะ
ใช่บนฟีดฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ไหม เอ อ
ออนไปแล้วหนึ่ง อีพี
รายการรายการมันเป็นยังไงบ้างเปิดไปอีพีแรกก็
โอ้สนุกมาก อี พี แรกสนุกมากแล้วก็ อี พี ที่สองเป็นอเน็กก็ปล่อย teaser ไปแล้ว เอ่อจริงๆผมว่าผมไม่รู้ว่ารายการนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนหรือจะเป็นกระแสมากแค่ไหนแต่ว่าผมได้เยอะมากเพราะว่าคนที่สัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ย เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทางของเขาอะที่ไม่ใช่ทางที่เราทำก็แค่ดีใจมากๆแล้วที่ได้สัมภาษณ์เขาแล้วก็เหมือนเขาเอาสูตรสำเร็จเขามากางให้ดูว่าเขาทำหนึ่งสองสี่ห้านะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเจ๋งอะเราก็เก็บมาเป็นข้อมูลของเราเป็นแบบประสบการณ์ของเรา
เคยมองภาพตัวเองเป็นพิธีกรแบบนี้
พิธีกรนี่เป็น skill สุดท้ายที่คิดว่าจะทำเลยตอนแรก เพราะว่าคิดว่ามันยากอ่ะ สังเกตรายการพิธีกรที่เป็นแบบซีเรียสหรือว่าอีเวนท์ที่เป็นซีเรียสจะไม่เห็นมาร์คภาคินเพราะถ้าไม่รับเลยเพราะเรารู้ว่าเราเราทำไม่ได้มีคนทำได้ดีกว่าเราแน่นอนแต่ถ้าเป็นแบบว่าพอ entertain ได้ตลกได้อะไรอย่างเงี้ย improvise ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็พอรับอยู่ ครับ
อยากเอาดีทางด้านนี้ไปแบบจริงจังเลยไหมอ่ะ
ก็ถ้ามันมีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆก็สนุกดีแล้วยิ่งร่วมงานพี่เฟยพี่เตด้วยก็เป็นคนที่เราชอบอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ว่าสนุก
เราก็คุยกับเขาทันไหม
พี่เตไม่ค่อยทัน พี่เฟยทันอยู่
เออ
มันจะแบบวางวางหมากเขาเรียกว่าวางหน้าที่ของแต่ละคนในรายการ
อ่าอ่า
อย่างผมว่ามีแค่หน้าที่เดียวเลยโปรดิวเซอร์บีมาว่าคือถ้ารายการมี dead air เมื่อไหร่มาผิด รายการไม่ตลกเมื่อไหร่มาผิดแค่นี้แต่มาไม่ต้องจำสคริปต์จะถามอะไรไม่ต้องมานั่งฟังไม่อยากถามอะไรก็ถาม
จะเป็นยากนะ
ใช่มันยากกว่าเดิม
เออ
พี่เฟยจะเป็นคนโทรทุกอย่างผมจะเป็นคนค่อยๆอยากถามแล้วค่อยถามใช่ค่อยเติมเลย
เติมใช่ไหม แต่เราไม่ไปไทยใหม่หรอ
ไม่ตาย พูดมากเด็กๆแม่ชอบสั่งให้เงียบไง
อ๋อ
เราเลยเป็นปมมาโตมาก็เลยกลัวคนแย่งพูด เฮ้ยเป็นจริงนะเวลาพูดเยอะ
จริงเหรอ อยู่บ้านโดนโดนแม่แย่งใช่ไหม
แม่แย่งไงพอโตมาเป็นปมกลัวคนแย่งไงเราก็พูดเยอะเลย
จริงเหรอ
จริงจริง
บอกว่าบอกแม่ไหมว่าเนี่ยคือแบบทุกวันเนี่ยพอแบบ
เขาน่าจะรู้นะ
เออ
เขาไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเขาทำอะไรไว้ตอนเด็กเขาไม่รู้หรอกแม่
บอกว่าดวงงานฮอตขนาดนี้คนก็จะบอกว่าดวงแบบเออยังไงคุณจะโสดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ
ก็จริงๆความรักจริงก็อยู่ตัวอยู่ตัวอยู่ตัวตัวคนเดียว
เข้าละ
ไปช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนแต่ค่อยว่ากันอยากมีอยู่แล้วแหละ
เออ เออ
ถ้ามีได้มันก็ดีอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ทำไงได้มันไม่เราไม่สามารถไปซื้อร้านสะดวกซื้อได้อ่ะ
นี
เออเราก็ต้องรอรอเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง
่คมมาก เออแต่แต่ใน
เหมือนคนเป็น life coach ของหนุ่มโสดนะตอนนี้เออ
โอ้ยอย่าไปคิดไม่มีทางเราคือผู้เล่นทั้งนั้น
เฮ้ย
ไม่มีใครเป็นโค้ชทั้งนั้นอ่ะเราเป็นผู้เล่นทั้งนั้นแหละ
เอ อ
แต่ว่าเวลาคุณพูดเรื่องความโสดของคุณอะ
เออ
เออ
มันกลายเป็นไวรัลที่คนแบบคนเอาไปนี่ไง
เอ อ นี่เดี๋ยวจะไปไวรัลอีกแล้วนะ
เพราะคนมันโสดเยอะ คนมันเลยเข้าใจเรา
เออ
แต่คนมีความรักก็ไม่ฟังเราหรอกไงเข้าใจไหมล่ะ
เออ
เออก็
แล้วอยากอยู่ในหมวดไหน
อะไรนะ
อยากอยู่ในหมวดไหน
โหมดไหนก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี
เออแล้วแล้วอย่างแม่จะชวนแม่เรื่องโซเชียลบ้างไหมเพราะว่าล่าสุดที่มันเป็นมีมแบบโอ้โหคนดูเยอะมาก
อะไรอ่ะ
ที่แซวที่แซวเธอตอนนั้นไงเรื่อง character ที่เธอเล่นอะแล้วแบบเขาอยาก
อ๋อชัดเจนเหรอ
เออหลายๆคนก็อยากเห็นเธอมี moment คุยกับแม่แบบนี้อีก
ผมว่ามันจะเข้าออกมาเป็นช่วงๆแบบนี้แหละไม่อยากให้มันเป็นการเซ็ตแล้วเพื่อทำคืนนั้นนะน้องอัดผมก็ไม่รู้ตัวคือผมโทรไปตอนเช้าผมก็รู้สึกว่าอยากเล่นกับแม่เฉยแล้วน้องมันก็ดันอัดไว้ เออซึ่งถ้ามันเซ็ตมันจะเป็นอีกแบบนึงมันก็จะดูดีหน่อยแต่พอไม่เซ็ตปุ๊บมันก็ถ้าต้องถ้าดูจนจบมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ครับ
แต่ก็จะแบบน่าจะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณกับแม่
เออใช่ก็จะเห็นแบบว่าก็จะเป็นแบบ สดๆออกมาเลยจะไม่แบบตั้งใจทำหรอกเขาไม่อยากให้แม่มาอยู่ในโซเชียลเพราะทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์อ่ะมันดีแล้วใช่ไหมพี่ตอนในชีวิตออฟไลน์มันดีแล้ว
เออ แต่ว่าไม่ไม่เคยที่อยากจะแบบถึงคนจะบอกว่าเรียกร้องแบบไม่อยากให้มาทำรายการกับแม่อยากให้ชวนแม่มาอะไรอย่างเงี้ย
เขาคิดว่าแม่ไม่อยาก เขาอยากใช้ชีวิตของเขา เออเขาอยากไปเที่ยวกับเขาเขาก็บ่นตลอดว่าเนี่ยเลี้ยงมาทั้งสามคนไม่เคยมีเวลาเลยเพราะไม่มีแม่บ้านเนี่ยเขาจะเลี้ยงคนเองคนเดียวสามคนพี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่ใต้เดี๋ยวเขาจะลงใต้ตลอดเที่ยวสระบุรีบ้างใต้บ้างอะไรเงี้ยคือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออดีแล้วเขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์แบบนั้นดีแล้วบางทีออนไลน์มันก็ ไม่ไม่ได้ดีเสมอไป
อ่า อ่า
ดีแล้วครับ
แต่ช่วงนี้ก็คือเห็นแม่ก็คือเลี้ยงไก่เนาะ
เลี้ยงไก่ช่วงนี้ไก่ป่วย
ไก่ป่วยไก่เจ็บ
เหมือนไปติดเชื้ออะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็จะเป็นห่วงเขาชื่อไอ้สำลีก็จะพาไปหาหาหมอประจำแล้วก็ล้างแผลอยู่วันๆทำอยู่แค่นั้นผมว่าดีนะเป็นการที่แบบตื่นมาแล้วก็เห็นเขาอยู่กับ
อยู่ไกล
ปลาอยู่กับไก่อยู่กับนกอะไรเงี้ยเออมันดีกว่า ลงมาแล้วก็เห็นเขาดูแต่โซเชียลอย่างเงี้ยเออดีกว่า
โอเคนะคะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่มาร์คอินเสิร์ต